แดนดินถิ่นไทยเรานี้ทรราชอัปรีเข็นฆ่าคนไทยมันล้มอำนาจประชาชนให้หมดไป แล้วทำลายทิ้งระบอบประชาธิปไตยแล้วบังคับคนไทยให้อยู่อย่างพอเพียงสร้างอำนาจและบารมีด้วยการกดขี่ย่ำยีประชาชน ลากรถถังสั่งทหารออกมาปล้น ลากรถถังสั่งทหารออกมาปล้นเอาปืนจ่อหัวคนจนไม่ให้มีปากมีเสียง
มองเห็นนะคะของพม่านะคะมันมองเห็นข้างหน้า แต่ของไทยเนี่ยมันยังมองไม่เห็นที่เราสามารถวิเคราะห์ไปถึงต้นตอของปัญหาเนี่ยเราก็มองเห็นนะคะว่ามันไม่มีทางหลีกเลี่ยงจริงๆนะที่จะต้องออกทางนี้เพราะว่าการที่พวกฝ่าย Royalist นะคะหรือว่า นิยมเจ้านะคะไปจนถึงคลั่งเจ้าเนี่ยเขาก็พยายามจะกลบเกลื่อนปัญหาว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะคะคือ รัฐประหารมาแล้วเดี๋ยวก็เข้าสู่ภาวะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็นี่ก็พยายามไปหลอกลวงนะคะหลอกลวงไปถึง UN นะคะคุณลุง
เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าต่างประเทศเนี่ย องค์กรระหว่างประเทศเขาได้ทำมาหลายอย่างแล้ว สหภาพยุโรป อเมริกาญี่ปุ่นก็บอยคอต นะหลายเรื่อง คือเขาไม่ยอมรับ แต่ทีนี้ต้องอย่าลืมนะครับว่า มันเรียกตัวมันเองว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เป็นหัวหน้าคสช.ซึ่งมันก็เหมือนประเทศพม่าในอดีตแหละครับนะพวกตานช่วยพวกท่านเต็งเซ็ง คือมันเป็นตัวแทนของเราโดยที่เราไม่ได้เลือก เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราครับถ้าเราเงียบสงบ จะให้เขาทำอะไรใช่ไหม คือคนไทยส่วนใหญ่ก็โอเคแต่ว่าคนไทยจำนวนน้อย คนไทยมีไม่มากแล้วครับที่มันเป็นเผด็จการแบบนั้นน่ะที่มันเห็นด้วยการยึดอำนาจเห็นด้วยการที่กษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย ที่มันจมปลักอยู่กับความเกลียดชังซึ่งเขาสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าคุณทักษิณก็ดีไม่ดียิ่งลักษณ์ดีไม่ดีเป็นใครก็โดนอย่างนี้หมดแล้วครับสมัยนั้นในปีดีก็โดน หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นใครคุณเอาใครมาอยู่ประเทศนี้นะ เอาองซานซูจีมาอยู่ก็จะเน่ากว่านี้ คุณเอาท่านบันคีมูนมาอยู่เอาโอบามาก็เน่าเหมือนกันครับ เป็นเหยื่อความเกลียดชัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราครับ ผมว่าในทำนองกลับกันอาจารย์ ถ้าประชาชนลุกขึ้นสู้จริงๆนะสู้กับศัตรูตัวจริงไม่เอามันไว้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศก็เข้ามาครับ สมัยเขมรแดงมันปกครองโหดร้ายป่าเถื่อนเนี่ยนะสู้จนมีอันถัด เข้าไปดูแลการเลือกตั้งครับ ถ้ามัน failed state มันปกครองไม่ได้ประชาชนไม่ยอมรับมาที่นักศึกษานักวิชาการ292คนไปเรียกร้องให้ปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไขนะมึงจับเข้าไปทำไม จับนักศึกษา7คนไปทำไมครับ ในเมื่อมึงมาปล้นประเทศนี้ เขาพูดความจริงมึงไปจับเขาอะเอาข้อหาอะไร อ้างประกาศคำสั่งของโจรเหรอ ศาลประเทศนี้มันเป็นอะไรครับมันเป็นลูกน้องโจรใช่ไหมตำรวจก็เป็นแค่ลูกน้องโจรใช่ไหม ไปเอาประกาศคำสั่งของโจรน่ะกบฏเนี่ย จะเป็นอะไร ให้เราเคารพโจรเหรอครับ คุณเคารพกฎหมายของโจรแสดงว่าอะไรแสดงว่าคุณก็เป็นแค่ลูกน้องโจรจริงไหม ศาลก็เป็นแค่ศาลโจรออกหมายเรียกหมายสั่งของโจรทั้งหมดเลยอ่ะ ถ้าคุณเคารพโจรคุณจะเป็นอะไรครับผมถาม คุณจะเป็นอะไร ประเทศนี้จะมีความหวังไหมในเมื่อประชาชนมันศิโรราบต่อโจร โจรที่มีหัวหน้าใหญ่ชื่อภูมิพลเนี่ย ถ้าประชาชนมันยังยอมรับอยู่แล้วต่างประเทศเขาจะไม่ยอมรับได้ยังไงจริงไหมครับอาจารย์ มันต้องโทษคนเราเองอ่ะ ถ้าประชาชนไทยไม่ยอมรับเมื่อไหร่นะผมว่าต่างประเทศก็โอเค ยินดีช่วยครับ ถ้าเราล้างพวกมันลงเมื่อไหร่นะ จัดการเลือกตั้งแบบบริสุทธิ์เสรีจริงๆแล้วเอาไงก็เอากัน จะมีกษัตริย์หรือไม่มีหรือจะมียังไง ให้ประชาชนตัดสิน ผมว่าทุกประเทศเขาก็ยอมรับ ทุกประเทศในบันคีมูลอเมริกาสหประชาชาติ EU ประเทศที่เขาเจริญนะครับ เขายอมรับทุกอย่างครับ คุณคิดดูง่ายๆนะขนาดมันหน้าด้านยึดอำนาจเขายังต้องยอมรับเลย และถ้าเราประชาชนยึดอำนาจมีใครจะไม่ยอมรับจริงไหมครับ ยิ่งกว่ายอมรับอีก congratulation ผิดกันมาเต็มเลยใช่ไหมถ้าประชาชนปฏิวัตินะล้างให้คสช.ให้หมดเลยนะ ล้างระบอบกษัตริย์ให้เกลี้ยงเลยนะ ผมถามว่าถ้าคุณบอกไม่มีองคมนตรีมีประเทศไหนไม่ยอมรับมีไหมมีประเทศไหนมีองคมนตรีผมถามมีไหม มีประเทศไหนที่มีกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมายมีไหม มีประเทศไหนที่มีคณะรัฐประหารยึดอำนาจปกครองประเทศมีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นเราเองต่างหากที่ไปยอมรับไม่มีใครเขายอมรับหรอกครับ ประชาชนไทยเองต่างหากที่ต้องตำหนิตัวเองนะอย่าไปตำหนิบันคีมูลอย่าไปตำหนิประเทศอื่นๆว่า มึงจะเลิกแล้วเลิกไปเถอะ ถ้าประชาชนลุกขึ้นมายึดอำนาจเมื่อไหร่นะแบบคณะราษฎร2475เนี่ย ล้างรสช.ให้หมด ใครผิดหนักก็ประหารไปเลยครับ ยึดทรัพย์ ตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดครับว่าใครบอกคุณรวยที่โลกรวยจริงไหม เอาไปจากไหนทำไมต้องขายโรงแรมเคพิสกี้มีปัญหาอะไรเหรอ อ้าวกษัตริย์ตายแล้วยังไปชั้น16ไปเปิดดูครับมันตายยัง มันก็เรื่องตรงๆจริงไหม ในเมื่อผมเสียงงบไปคุณปีละ18,000 ล้านเนี่ย ถ้าทูลคุณเสียวันละ50 ล้านไม่รู้ว่าคุณตายแล้วหรือยังเนี่ยมันมีเหตุผลไหม เราเป็นความชอบธรรมที่สุดครับแต่เราไม่ทำเองเรายอมเองอ่ะ เรายอมแพ้เขาเองครับ เราไม่เห็นแก่ลูกแก่หลานไม่เห็นแก่อนาคตเราเห็นแก่ตัว เราบอกเรายังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราครับ ผมว่าถ้าเรายึดอำนาจคืนเป็นของประชาชนได้เมื่อไหร่นะ คุณบันคีมูลเป็นคนแรกที่จะบินมาคุณองซานซูจีมาจับมือทันที นะ อย่าไปตำหนิผมฟังบางทีผมก็รำคาญนะ ไปตำหนิองซานซูจีมาเรียกร้องให้พม่า ผมว่าพม่าก็เป็นคนครับ อย่าไปพูดว่าเป็นพม่า คนไทยมันอยู่ตรงไหนผมถามว่าคนไทยมีไหม200-300 ปีมีคนไทยไหมมันก็อพยพกันมาหมดนั่นแหละ กวาดไปกวาดมาใช่ไหม เอาคนจากประเทศอื่นมาไว้ที่นี้
ใช่
ไปพูดถึงคนนู้นคนนี้ผมว่ามัน เราเป็นมนุษย์
ก็หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะคะคุณลุง แถวเนี้ยหน้าตาเหมือนกันหมดยัง
ใช่
จะมาแบ่งแยกกันทำไมหน้าตาเหมือนกัน
ขอโทษนะครับประเทศอื่นนะฝรั่งนะเขารับพวกขอโทษชาวอิสลามไม่รู้มาจากไหน
ค่ะ
ฝรั่งเศสนะรับEU เนี่ย สาเหตุหนึ่งที่อังกฤษเขาออกมาจาก EU เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า EU มันสั่งให้รับพวก อพยพเขาไม่ยอมไปแย่งทำงานเดี๋ยวนี้กรุงปารีสไม่รู้มีใครต่อใครเต็มไปหมด ฝรั่งไปอยู่ชานเมืองกันหมดครับในเมืองไม่รู้ชาติไหนไปอยู่เต็มไปหมด ไอ้เราหน้าตาเหมือนกันจะไปพูดนั่นพูดนี่ มันมีความสุขตรงไหนครับที่ไปดูถูกเพื่อนบ้านผมถาม มันมีความสุขตรงไหน คนในประเทศนี้ถูกกษัตริย์ดูถูกนะครับ คุณเป็นนายกจะต้องไปกราบตีนเขาเนี่ยผมถามว่ามีไหม ประเทศอื่นเขาจะปาดถึงคุณไม่ชอบขนาดไหนเขาไม่มีนะครับคนไปกราบตีนคนไม่มีนะมีแต่ประเทศบ้านี่ลงหรือเป็นประเทศสุดท้ายในโลก แล้วยังมาจองหองมาอวดเก่งว่ากูเป็นคนไทย ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหน ไปยกย่องเทิดทูนและบ้าบอสมัยนี้โลกไม่มีพรมแดนแล้ว แต่ละประเทศก็ยังไปรวมเป็นสมาคมตอนนี้ก็รวมเป็นอาเซียน เพื่อประโยชน์ครับเพื่อให้ประเทศมันพัฒนา คุณอยู่เป็นกลุ่มคุณจะดีขึ้นครับไม่ใช่อยู่คนเดียว อยู่แล้วช่วยกันพัฒนากัน เป็นพี่เป็นน้องประเทศไทยเนี่ยได้เปรียบเยอะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นเหมือนสวรรค์ที่พักพิงอ่ะใครๆก็อยากมา เพราะฉะนั้นมันต้องเปิดครับให้น้ำมันไหลให้มีการหมุนเวียนคนไทยเก่งๆก็มีครับ ผมถามว่าทำไมต้องเอาไอ้คนยังไงประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายก ทำไมต้องเอาคนระยำบัดซบแบบประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นรองนายกทำไมครับ ประเทศไทยไม่มีคนดีแบบกว่านี้แล้วเหรอ <laughs> แล้วทำไมต้องมีกษัตริย์เฮงซวยแบบนี้ เป็นจอมทัพหาอะไรครับไม่เคยต่อต้านการรัฐประหารเลย ยุให้ทหารยึดอำนาจ ประชาชนเดือดร้อนชิบหายทำเฉยกูไม่รู้กูป่วย เวลาประเทศอื่นแผ่นดินไหวอยู่แล้วไกลนู้นเขายิงกันในบาร์ไปส่งสารแสดงความเสียใจส่งไปทำไม ไอ้เรื่องโกหกเรื่องหน้าด้านกูเสียเงินให้มึงนะปี18,000 กว่าล้านเนี่ยให้มึงมาแสดงสารเสียใจไอ้คนยิงกันในบาร์ไอ้บ้า ทุกวันนี้ประเทศไทยมันตกต่ำขนาดนี้มึงไปนอนอยู่ที่ไหน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นยุคสมัยนี้นะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถ God help those who help themselves พระเจ้าช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเองนะครับ <laughs> พระเจ้าไม่ได้ช่วยเรื่อยเปื่อยนะ เพราะฉะนั้นมันต้องถามเราครับอย่าไปตำหนิ มันจะได้เป็นสมาชิกอะไรช่างแม่มัน แต่ผมบอกคุณนะ ประชาชนล้มพวกมันเมื่อไหร่นะต่างประเทศ congratulation ครับแสดงความยินดีทันที ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามตัวเราเองนะ อย่าไปเสียเวลาครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าไปเสียเวลาในเรื่องต่างประเทศ ทำอะไรได้ทำไปแต่ปัจจัยหลัก เหตุหลัก น้ำหนักหมัดที่น็อกมันได้คือในประเทศนะครับ ข้อที่สอง จะชกมันทั้งทีชกให้ถูกปลายคางให้มันถึงจุดตาย ให้มันตายแน่ๆครับ เหมือนชกมวยต้องให้น็อก แข่งฟุตบอลต้องยิงประตูให้ได้ครับไม่ได้ไปพูดเพี้ยนแล้วยิงลูกออกไม่ใช่นะครับ ตีตะปูต้องตีที่หัว ตีเหล็กต้องตีตอนที่มันร้อนแดงจึงจะเป็นมีดเป็นพลาได้ สามัคคีครับรอจังหวะที่ดี ล้างให้มันหมด ขุดให้มันถึงตอครับ อย่าให้มันเป็นเช่นน้ำแผ่นดินอีกต่อไป ตอนนี้ก็เป็นเรื่องดีแล้วครับที่ว่าให้กำลังใจทุกท่านนะครับ มันต้องปล่อยครับมันไม่มีสิทธิ์เราไม่เอามัน ขังได้ขังไปครับไม่ต้องไปประกัน ให้แม่งขังไป ประเทศนี้ไม่มีความเป็นธรรมให้มันสะเทือนไปถึงฟ้าถึงชั้น16ประเทศนี้ไม่มีความเป็นธรรม เพราะฉะนั้น เราต้องสามัคคีกัน เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเลือก แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นอยู่แล้ว เขาบังคับให้เราเลือก เขาไม่ให้เราอยู่ไม่ให้เรายืน เราเล่นตามกติกาเขาทุกอย่างถ้านี่มันเป็นกติกาที่เฮงซวยที่สุดนะครับ2550เฮงซวยที่สุดเราก็ยังยอมเล่น มันก็ยังยึดอำนาจอีก เรายอมทุกอย่างแล้ว แต่มันเห็นเราไม่ใช่คนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคุยกันครับจบ มันอยู่เราตาย ถ้าเราจะอยู่มันก็ต้องไม่อยู่เท่านั้นเอง ไม่มีทางเลือกอื่น
ต้องปูพื้นค่ะพี่น้องเพราะว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยนั้นไม่มีที่ไหนนะคะที่จะได้มีโอกาสเข้าใจได้อย่างง่ายๆนะคะถึงแม้ว่าเป็นคณาจารย์ที่ท่านทำวิจัยทางด้านประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะคะถ้าท่านอยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่ะคุณลุงก็จะมีข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริงบางอย่างนะคะที่จะต้องเลือกที่จะไม่พูดถึงนะคะเป็นเรื่องช่วยไม่ได้จริงๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็มีโอกาสตรงนี้ที่เทคโนโลยีมันทำให้เราสามารถจะไปค้นคว้าแล้วก็นำปมปัญหาเหล่านี้นะคะมาตีแผ่มาเปิดเผยเปิดโปงนะคะถ้าใครคิดว่ามีข้อมูลที่แตกต่างก็สามารถจะนำเสนอเพิ่มเติมเข้ามานะคะเพราะว่านี่มันคืองานของประชาชนนะคะค่ะก็คงจะสมบูรณ์แล้วค่ะคุณลุงสำหรับวันนี้นะพี่น้องก็คงจะมีขวัญกำลังใจกันมากขึ้นนะเพราะว่าสถานการณ์ก็เข้มข้นขึ้นความเคลื่อนไหวทุกฝ่ายก็ไม่มีใครอยู่นิ่งนะคะแต่ว่าของเรานี่ต้องให้ชัดเจนนะคะคุณลุงว่าเดินหน้าไปสู่สาธารณรัฐใช่ไหมคะคุณลุง
ครับมันไม่ได้เสียหายเราจะไปติดในหล่ม ประเทศไทยนั่นหนึ่งเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้มันไม่จริงหรอกครับนะเราไม่ได้แบ่งแยกไอ้คนที่แบ่งแยกคือมันต่างหาก มันเป็นคนที่เหนือกฎหมาย เราไม่ได้แบ่งแยกประเทศไทยทุกคนเป็นเจ้าของประเทศทุกภาคนะครับ ภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้กรุงเทพเมืองหลวงปริมณฑลและต่างจังหวัดที่อยู่ไกลโพ้นมันก็คือคนไทย เขาจะรักประเทศนี้ต่อเมื่อประเทศนี้ทำเพื่อเขา ถ้าเจริญเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะใครจะรักประเทศไทยใช่ไหมแห่อยู่กรุงเทพกันหมด เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้แหละครับคำว่า Republic สหรัฐมันเป็นคำที่ดีที่สุดแล้วอะ Kingdom เนี่ยมันยังไงก็ไม่ดีครับไม่มีใครเขาเอาหรอก ยกเว้นว่าบังเอิญว่ามีกษัตริย์ที่ยอมรับ ว่าตัวเองเนี่ยหมดยุคครับตัวเองก็ต้องอยู่ในกรอบโอเคได้จะเป็นก็เป็นไปครับ แต่มาเจอกษัตริย์ที่มันเอาประชาชนอยู่ในคอกแทน ประเทศไทยมันไม่เหมือนอังกฤษญี่ปุ่นนะครับ อังกฤษญี่ปุ่นเนี่ยกษัตริย์เขาอยู่ในคอกนะ แต่ประเทศไทยมันเอาประชาชนอยู่ในคอกแล้วมันอยู่เหนือหัวประชาชนเนี่ย เพราะฉะนั้นประเทศไทยไม่ใช่ประชาชนที่มีกษัตริย์เป็นทุกข์ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเผด็จการโดยกษัตริย์โดยระบอบภูมิพล พูดตรงๆก็เป็นเผด็จการทรราชเพราะมันทำให้ประชาชนเดือดร้อน อย่าไปติดยึดครับ Republic มันธรรมดา ประเทศต้องเป็นของประชาชนครับ กองทัพเป็นของประชาชนไม่ใช่ของกษัตริย์ และระบอบประชาธิปไตยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ประเทศอื่นเขาใช้กันอยู่ เขาจะยอมให้มีกษัตริย์ต่อเมื่อกษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายเท่านั้นนะครับ ถ้ากษัตริย์ไม่อยู่ใต้กฎหมายจะมีไว้ทำไมจะเลี้ยงมันไว้ทำไมถาม จะเลี้ยงให้มันเนรคุณเราเหรอ จะเลี้ยงไอ้งูพิษตัวนี้ให้มันฉกกัดลูกหลานเราอย่างนั้นเหรอ คุณไม่รักประชาชนไม่รักลูกหลานในอนาคตลูกหลานเลย คุณรักกษัตริย์มากกว่าลูกหลานคุณเหรอผมถาม เพราะฉะนั้นอย่าไปติดยึดในไอ้อุปทาน เรื่องโกหกตอแหลเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงอ่ะ มองให้เห็นชัดๆครับ ให้เกิดปัญญาจริงๆอะไรที่มันเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์สาระจริงๆครับอย่าไปมองแต่เรื่องหลอกลวง ผมว่า ถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย แต่ละคนก็พอจะรู้นะครับว่าอะไรถูกอะไรผิด ถ้าไม่เชื่อนะครับลองไปถามท่านตาลช่วยท่านเต็งเส่งดูว่ามันเป็นยังไงเผด็จการ <laughs> ไปถามดูใช่ไหม
ค่ะ
เอาอย่างนั้นเลย
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงสนามหลวงมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ข้อคิดนะคะแล้วก็ยังให้ขวัญกำลังใจกับพี่น้องในการต่อสู้นะคะซึ่งต้องเด็ดเดี่ยวนะคะพี่น้องแล้วก็ขอขอบคุณทางสถานีไฟเย็นแชร์นะคะที่ร่วมกันถ่ายทอดเสียงแห่งความจริงนี้ออกไปนะคะให้ขยายออกไปมากๆนะคะรวมทั้ง Democracy Thai Radio ก็ถ่ายทอด เช่นกันค่ะคุณลุงนะคะทางแอปพลิเคชัน TuneIn นะคะรวมทั้งสถานี Media Force นะคะแล้วก็สถานีนี้นะคะ Bamboo Network วันนี้ขอบคุณคุณลุงนะคะแล้วก็พบกันวันอังคารหน้านะคะแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเสาร์อาทิตย์ก็ไปพบคุณลุงที่ไฟเย็น Channel ค่ะคุณลุงคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ
ไทยเรฟเรดิโอ
ประวัติศาสตร์สอนไว้ว่าอย่ายอมอย่าไปออมชอมกับศักดินาจันไร หลายกี่ครั้งต้องเจ็บช้ำน้ำใจ หลายกี่ปีที่ต้องทนทุกข์อยู่ร่ำไปมาสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยอำนาจประชาชน